ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมคุณโรมก็ยืนยันแหละเสียดายว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีศึกษาธิการไม่มาชี้แจงกรรมาธิการประเด็นที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับกรณีภาพที่ปรากฏกับเบนสมิธ ซึ่งคุณโรมบอกว่าฟังไม่ขึ้น
ค่ะ
อะไรนะ ที่ไม่มาบอกว่ายังไงถึงบอกฟังไม่ขึ้น อ่าเดี๋ยวดู
คือคือท่านร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่อยากตอบโต้ไปมา
อืม
คุณโรมก็เลยบอกว่าฟังไม่ขึ้นก็เลยตั้งคำถามว่ากลัวอะไรทำไมถึงไม่ยอมมาตอบคำถามเอง
อืม อืม
เพราะคนที่จะตอบคำถามได้คุณโรมก็บอกว่าไม่ไม่ควรจะต้องเป็นคนอื่นมาแทนควรจะต้องเป็นตัวท่านมาชี้แจงเองเลย
อืม อ่าก็ตกลงท่านธรรมนัสท่านนฤมลไม่มา
ค่ะ
โดยสรุปแล้วโรมว่ายังไง
คุณโรมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือท่านธรรมนัสเองนะคะที่ท่านเคยพูดว่าท่านมีตำแหน่งไม่อยากปิงปองไปปิงปองมาคุณโรมบอกว่าจริงๆไม่ได้มีความเสียหายอะไรเลยคุณนฤมลก็ด้วยเท่าที่ดูมีหลายส่วนตัวละครเยอะตัวละครใหม่ตัวละครเก่าเชื่อมมาถึงเหมือนกันแต่วันนี้อยากจะขอโฟกัสเรื่องนี้หากตั้งหลักดีๆคีย์แมนจะมีสองคนนะคือลิมเลียกกับเบนสมิธ
อ่า อืม อืม อืม
เมื่อเรื่องถึงขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ถามไปถึงท่านนายกด้วยนะคะว่าคุณอนุทินอยู่เฉยได้อย่างไร
อืม อืม อ่าขณะที่ อ่าประเด็นของใคร คุณวรพักษ์ แจ้งว่าไม่สามารถเข้าร่วมประชุมวรพักษ์ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง
ค่ะ
เนื่องจากอยู่ในช่วงรวบรวมเอกสารข้อมูลเป็นหลักฐานเพื่อประกอบข้อเท็จจริงให้ครบถ้วน และเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่หมิ่นประมาท คุณนฤมลเนี่ยแจ้งติดภารกิจเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการครุสภา และประธานคณะกรรมการ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา ส่วนคุณวราจากเอกชนเนี่ย
แจ้งว่าได้รับหนังสือในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
อืม
ได้รับหนังสือช่วงระยะเวลากระชั้นชิดค่ะ
อืม
ส่วนร้อยเอกธรรมนัสไม่มีหนังสือชี้แจงกลับมาด้านท่านนายกก็มอบหมายให้เลขานุการคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
เลขาชุดใหญ่เข้ามาชี้แจง
ค่ะ
โดยสรุปคือมีตัวแทนนายกมอบหมาย เลขานุการกรรมการอำนวยการมาคนเดียวที่เหลือไม่มาเลย
ค่ะ
ตกลงไม่มาเลย